ที่นี่อำเภอ
บางแพ
บางแพตำบล
ดอนใหญ่
อ่า
จังหวัด
ราชบุรี
ราชบุรี แล้วก็ที่นี่เป็นเป็นอะไรนะ
เป็นเมืองหลวงของกุ้งก้ามกราม
อ๋อ
เป็นกุ้งที่คุณภาพดีที่สุด
อ่า
จากการที่เราได้จดสิทธิบัตรเป็นกุ้ง
อืม
จีไอ
อ่า
เป็นเจ้าแรกของประเทศไทย
ที่นี่
กุ้งก้ามกรามจีไอ
ก้ามกรามจี ไอ ให้ซะหน่อย
ว้าว
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
เราต้องดูว่าอัตราการเจริญเติบโตมัน แต่ละอาทิตย์เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่จากการที่มันกินอาหารลงไปกี่กิโลแล้วไซส์มันเป็นยังไงเราก็ต้องดูแล้วก็ดูว่า อัตรารอดเขาดีไหมการเจริญเติบโตเขาอะไรหลายๆอย่าง คือเนี้ยเราก็ต้องดูว่าการที่เราดูเนี่ยกุ้งเราอ่ะมันไซส์เสมอไหมจับได้แล้วยัง แล้วก็หลังจากที่เราจับได้แล้วเนี่ยเรามาเช็คไซส์แล้วเนี่ยเราก็ต้องไปดูไปนัด นัดกับทีมจับ นัดกับทีมจับแล้วเราก็มาคำนวณว่าในบ่อเราเนี่ย กินอาหารกี่กิโล เอฟ ซี อาร์ เท่าไหร่ เอฟ ซี อาร์ ก็คืออัตราการแลกเนื้อมีน้ำหนักอยู่ในในในบ่อนี้เท่าไหร่ แล้วเราก็ บอกคนที่เขาจะมาซื้อเราเขาก็จะจัดทีมมาซื้อจับจับหลังอย่างนี้
อ๋อไอเรานี่ฉลาดน้อย
อ่า อ่าเนี่ยเขาจะไม่วนกลับมา
ฮ่าฮ่าเสร็จกูกุ้ง ก็ ผู้โอ้ยมันใช้ไอ้นี่ตีเราอีกไอ้หมามึงร้ายจริง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ก็บอกว่า กินกุ้งหรือเลี้ยงกุ้งเนี่ยไม่บาป แต่ถ้าไปกินสุนัขหรือสัตว์อื่นน่ะบาป คุณประกอบอาจจะไม่ทราบใช่ไหมฮะผมจะเฉลยอ่าเพราะว่า
ไม่ทราบครับ
ต่อให้เราทำร้ายกุ้งอย่างไรนะครับ ตัดคอมันอะไรเงี้ยมันไม่ร้องเลยไง
อ๋อเหรอ
มันไม่โหยหวนเพราะฉะนั้นกินกุ้งไม่บาปครับเนี่ยครับ ทราบทราบนะฮะ เพิ่งทราบวันนี้นะ
เพิ่งทราบวันนี้แหละ
<laughs> แต่ถ้า
แต่เนี่ยพอจับมันระบาปแล้วเนี่ยเห็นไหมเลือดออกเลย
<laughs> มันเล่นแล้วฮะเออ <laughs> แต่ถ้าวันไหนกุ้งร้องโหยหวนนะครับวันนั้นอยากกินมันบาปบาปฮะ
ครับ เพศผู้ล้วนเนี่ย ข้อดี ข้อดีก็คือว่าไซส์เขาจะเสมอกัน นะครับไซส์เสมอแล้วก็ ราคาเนี่ย จะได้ค่อนข้างดีดีกว่ากุ้งไซส์ตัวเมียแล้วเขากินน้อย เขากินน้อยครับ
ไม่เปลือง
ไม่เปลืองแต่ว่าอัตรารอดสูงเพราะว่าไซส์เขาเสมอเสมอกัน
แล้วที่ต้องใส่ขาวอนามัยเข้าไปช่วยอะมันคืออะไรฮะ
คือเขากินน้อย
ฮะ
พอเขากินน้อยแล้วเนี่ยน้ำมัน
อ่าอ่า อ๋ออ๋อ
สีมันไม่เข้ม คือกุ้งเนี่ยก้ามกรามเนี่ย หลายๆ คือต้องการสี
ครับ
สีจากเปลือกเนี่ย ให้มันสีสวย
อ่าอ่า
นะครับคราวนี้กุ้งก้ามกรามเนี่ยถ้าเกิดสีมันจะสวยได้เนี่ยน้ำมันจะต้องสีค่อนข้างจะออกสีเข้มหน่อย
อืม
เข้มคือเขียวเขียวสีเขียวแต่เขียวโป่งนะไม่ใช่เขียวทึบ
อ๋อ
สีเขาก็จะสวยพอเวลาไปทำอาหารแล้วเนี่ย
อ่าใช่ อ่า อ่าอ่า
สีก็จะสดใส
อ๋อน้ำพวกนี้มันจะย้อมสีเขาให้
มันมันมันเรื่องของของสภาพของกุ้งเขาปรับตัว
อ๋อปรับตัวตามสีน้ำ
อ่าถ้าเกิดเป็นสีขาว
อืม
กุ้งเขาก็จะขาวแล้วเวลาพอไปปรุงทำอาหารหรือทำอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะซีด
อืมอืม อ๋อ
มันเหมือนพอซีดแล้วมันเหมือนกับกุ้งที่ไม่สวย
อ่า
กุ้งเหมือนกับกุ้งที่แช่ฟรีซมาแช่อะไรมาความสวยไม่มีแต่ถ้าอย่างเงี้ย
อืม แล้ว อ่า
กุ้งจะสีสวยมากพอต้มแล้วสีแดง
อ่า เดี๋ยวขอขออีกทีคือ มันปรับตัวตามสภาพของสีน้ำ
ใช่
แล้วเขากินน้อยแล้ว
กินน้อยน้ำก็เลยจะสีออกขาวๆ
เลย
ใช่เพราะว่าแพลงก์ตอนน้อยไง
เพราะ อ๋อกินน้อย
ของเสียในน้ำน้อยถึงว่าเราจะใช้จุลินทรีย์ช่วยก็จริงอยู่แต่ว่าน้ำจะต้องออกสีแบบนี้
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าน้ำเข้มหน่อย
สีถึงจะสวยใช่ใช่
อ่า
อย่างนี้พอเวลาต้มออกมาเนี่ยสีจะสวยมาก
อืมอืมอืม อ๋อกินน้อยแต่ถ้ากินมากน้ำจะเข้ม
เข้ม
เขาถ่ายเหรอ
เอ่อไม่ใช่ครับเข้มก็คืออาหารไงอาหารเป็นของ
อ่า
เป็นลักษณะของอาหาร ก็คือแพลงก์ตอนเยอะ
อ๋อแพลงก์ตอนมาช่วยกินด้วย
แพลงก์ตอนมันบูมทำให้ให้ให้น้ำมันเป็นสีเขียว
อ๋ออ๋อ อ๋อ
อ่า เนี่ยแล้วก็การเลี้ยงเพศผู้เนี่ยอีกข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือว่า
อืมอืม
เนื้อเขาจะแน่น แน่นมากพอบีบเนี่ย
อืม อ่า ครับ
คุณคำรณลองบีบดู
บีบบีบ
มันจะมันจะเด้งสู้มือเรา
บีบ เออเออเออเนื้อแน่น
เนี่ยเห็นไหม
เป็นนักกีฬา
ใช่แต่ถ้าเราเลี้ยงผู้เมียปนกัน
อืม อ่า
ผู้เมียปนกันก็คือตัวผู้เนี่ยเขา เขาจะห่วงแต่ตัวเมีย
อืม
เขาจะห่วงกับตัวเมีย
ไม่ห่วงกิน
ไม่ห่วงกินพอมันไม่ห่วงกินแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเขาผอม พอผอมแล้วก็คือคือ
อืม
texture ของเนื้อไม่ได้
อืม
ความเด้งความหวานอะไรไม่ได้แต่พอเราเป็นเพศผู้ล้วนเนี่ยน้ำหนักดี
อ่า
อัตรารอดดีโตดีสีสวย
อืมสีสวย แต่ว่าแต่ว่าตัวเมีย ตัวเมียถ้า ถ้าเลี้ยงมันก็กินเยอะใช่ไหมฮะ
กินเยอะ
กินเยอะเปลือง
เปลืองใช่แล้วก็ราคาถูกเพราะตัวเล็ก
อ่าทุกวันนี้เมื่อมีการแยกเพศเลี้ยงมาเลี้ยงตัวผู้กันหมดเลย
ใช่ใช่อ่านี่ผมเจอตัวเมียตัวหนึ่งนี่ เนี่ยดูสิ ถ้าไซส์เขาก็ผิดกันเยอะเลย
เลี้ยงพร้อมกันนะ
เลี้ยงพร้อมกันเนี่ย เนี่ยนี่คือตัวเมีย อันนี้มีเขาเรียกหัวแก้ว
อ่า ทำไม
อันนี้เขาเรียกหัวแก้ว
เลี้ยงพร้อมกันทำไมมันเล็กเพราะ
คือธรรมชาติของเขาไง
เหรอ
ตัวเมียเขาเล็กกว่าตัวผู้อยู่แล้ว
อ๋อ
ครับ แล้วก็สิ่งที่สิ่งอีกอันหนึ่งอ่ะที่ คนยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ก็คือกุ้งเนี่ยเขาสัตว์เป็นแมลง
แมลง
แมลงครับเป็นตระกูลของแมลงก็คือกระดูกสันหลังอยู่ข้างนอก
เป็น
ไม่มีกระดูกสันหลัง
อ่าเป็นแมลง
สันหลังข้างใน
กี่ขากุ้งมีขา
กุ้งเหรอกุ้งกุ้งมีกี่ขา
แมลงมันต้องแปดป่ะ หก
อันนี้ก็แปดเนี่ย
อ่าหกเจ็ดแปดอ่า
อ่า แล้วกุ้งมีกี่หนวด
ตอนนี้ประมาณสี่
เออเอาดูที่กี่หนวด
ที่เห็นเนี่ยสี่ครับ
นี่ไงมันนับหมดเลยเนี่ย
เอาห้า
เนี่ยสองข้าง
เจ็ด
เออ
เจ็ดไหม
ข้างละสาม
หก
อ่าหกแต่จริงๆแล้วมีแปด
เดี๋ยว
มันมีแปดเพราะมันซ่อนอยู่ตรงนี้สองหนวด
อ๋อ อ๋อ
นี่
ตอนนี้ก็มาเรียน
สองข้าง
เรื่องสรีระของกุ้งกัน
ใช่ครับ
กุ้งก้ามกราม
เขาจะเป็นอย่างนี้ลักษณะที่กุ้งแข็งแรงแล้วโตดีแล้วก็สุขภาพดีให้ดูที่หนวด
อ่า
หนวดเขาจะยาวสวยเป็นมัน
อืม
แบบนี้
อ่า
นะครับถ้าหนวดหงิกหนวดกุดก็แสดงว่าอาจจะแน่นเกินไปหรืออาจจะพื้นบ่อ
อืม
ไม่สมบูรณ์
เพราะฉะนั้น
อาจจะมีของเสียเยอะ
วันนี้การเลี้ยงกุ้งที่แบบเลี้ยงแบบผสมเหมือนเดิมน่ะเหลือน้อยแล้วตัวผู้ตัวเมียอยู่ด้วยกันเหลือน้อยแล้ว
ใช่ ใช่ครับใช่
นะ
ใช่
เป็นแบบนี้สักแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วตัวผู้อย่างเดียว
ผมผมให้เก้าสิบห้าเก้าสิบแปดเล้ย
โอ ทั่วประเทศนะ
ใช่ครับเพราะว่าคนที่เลี้ยงก็คือคิดว่ายังมีความคิดว่าต้นทุนตัวผู้เนี่ย
อืม
ลูกพันธุ์มันสูง
อ่า
แต่จริงๆแล้วผลตอบแทนเนี่ยมันได้มากกว่าเดิมเนี่ยถึงสามเท่า
อื
แล้วอัตรารอดก็มากกว่า
ม อ่าอ่าอ่า
นะครับแล้วก็การปล่อยก็น้อยกว่าคิดแล้วแค่ว่าถ้าคิดดีๆแล้วสมมุติเราปล่อยผู้เมียปนกันเนี่ย
อืม
สมมุติปล่อยไปสักสองแสนตัวจริงๆถ้าตัวผู้อย่างเดียวเนี่ยถ้าเอามาเทียบสองแสนเนี่ยแค่ประมาณห้าหมื่นตัว
โอ้
รายได้ก็มากกว่าสองแสนแล้ว
ไอ้นวัตกรรมตัวเนี้ย คนไทยทั้งประเทศเป็นแบบนี้แล้ว
ใช่ครับ
แล้วเพื่อนบ้านหรือว่าในซีก อากาศภูมิอากาศแบบเดียวกับเราเนี่ยเขาเลี้ยงแบบแบบเราไหมตัวผู้ล้วน
เอ่อตอนนี้เหมือนเหมือนกันและคล้ายๆกันหมดแล้วครับเพราะว่า
เหมือนกันแล้วนะ ทั้งโลก
จริงๆแล้วการพัฒนาเริ่มต้นเนี่ยผมว่าณวันนี้นะตั้งแต่ผมอยู่มาเนี่ย สามสิบสามปีเนี่ย ผมมองว่าวิวัฒนาการของประเทศไทยเนี่ยก้าวล้ำไปเยอะมาก
อืม
นะครับแล้วก็
อืม
ที่สำคัญที่สุดคือเราได้ภูมิประเทศที่ดี
อ่า
นะครับเราอยู่ในเส้นศูนย์สูตรของโลก
อืม
นะครับอุณหภูมิที่ดีต้นทุนต่ำและเราก็อยู่ในเขื่อนที่มี น้ำที่เยอะที่สุด
อ่า
เช่นราชบุรี
อ่า
นะครับแล้วก็ได้ได้ได้จดทะเบียนสิทธิบัตรขึ้นเป็นกุ้ง จี ไอ แล้วด้วย
อืม กุ้งใหญ่ทั้งหมด
นะครับ เป็นกุ้งเฉพาะถิ่น
เฉพาะถิ่นที่ไหนถ้าประเทศไทยเนี่ยนะ
ไม่ไม่เฉพาะของอำเภอบางแพ
อ๋อของเราได้
จดสิทธิบัตรเรียบร้อย
แล้วแล้วแล้วที่อื่นไม่ได้
ไม่ได้ ต้องขอเป็นพิเศษ
อ๋อ อ๋อ
ว่าของคุณเนี่ยยัง จี ไอ เนี่ย คุณบอกว่ากุ้งคุณดีเนี่ย
อ่า
สีคุณเป็นยังไงรสชาติกุ้งเป็นยังไง
อืม อืม อ่า
แล้วคุณแตกต่างกับกุ้งที่อื่นยังไงเพราะว่ากุ้งกำกามเลี้ยงที่ไหนมันก็เหมือนกันแต่ถ้าเลี้ยงที่นี่สีจะสวยเนื้อดี
อ๋ออ๋อจี ไอ อืม อืมอืม
ไม่มีกลิ่น
เนาะ
แล้วน้ำดี
อ่าอ่า
เราได้รับน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์
อ๋ออ๋ออ๋อ
กับวชิราลงกรณ์
อ่าบางแพ
ใช่
เป็น จี ไอ ประมาณปีไหนฮะ
จี ไอ ได้
อืม
ปีที่แล้ว
ประมาณ อ๋อเป็นสดๆร้อนๆเลย
ใช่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 
บางแพ ได้มาบางแพ แม่ราชบุรี
เมืองราชบุรี
<laughs> โอ้นคนที่นี่เขาเลี้ยงกุ้งมากหลาย โดยเฉพาะคุณประกอบ เป็นตัวผู้นะพี่ชาย
เนี่ยครับเนื้อเนื้อจะดีเนื้อจะดีเนื้อแน่นเห็นไหม
เออ อ่าอ่า อืมอืมอืม
ใสแน่น
เนาะ เออนี่นี่นี่ถามว่าเมื่อมันกลายเป็นตัวผู้ทั้งหมดแล้วมันไม่ต้องผสมพันธุ์กันแล้วสิ
อ่าจริงๆแล้ว มันมีอะไรที่ลึกไปกว่านั้นอีก
อืมอืม
กุ้งเนี่ยนะครับ กุ้งเนี่ยถ้าเราเอากุ้งตัวผู้แบบเนี้ย
อืม
สิบตัว แล้วเราไปเลี้ยง
อ่า
สิบตัวหรือร้อยตัวแล้วเอาไปเลี้ยงในที่เดียวกัน ถ้าโดยปกติแล้วเนี่ย เขาสืบพันธุ์ไม่ได้ถูกไหม
ใช่
เพราะว่าเขาต้องตายทั้งหมด แต่ มันมีอะไรบางอย่างที่ฮอร์โมนของตัวของเขาเองทั้งแต่ละตัวเนี่ยเขาจะกด
อ่า
ฮอร์โมนของ
เพชร
บางตัวที่ฮอร์โมนไม่เหมือนเขา
อ่า อ่าอ่า
กดให้ไอตัวผู้ตัวนั้นนะกลายเป็นตัวเมียได้
นั่นเห็นไหม
แล้วถูกผสมแล้วเขาจะได้ไม่สูญพันธุ์
เออเนาะ
ครับ
คล้ายๆคนเหมือนกันนะ
คนนี้คนนี้
เดี๋ยวนี้ ผู้
ไม่รู้ทำยังไง
<laughs> ผู้ชายเดินมาสองคน เออไม่มีเพศเมียแต่ก็อยู่กันได้
อ๋อ อยู่ได้แต่ไม่มีลูก
อ่า
อ่าแต่นี่เขามีลูกได้
อ่าอ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าเขาเขามีลูกได้เพราะว่าเขาใช้ฮอร์โมนเพศของเขาเนี่ยกดทำให้อีกตัวใดตัวหนึ่งที่ฮอร์โมนที่ผิดจากปกติเพื่อนเขาอะ
อืมอ๋ออ๋อ อืม อืมอืม อืม ครับ
กลายมาเป็น ตัวผู้ที่สามารถมีไข่ได้
อ๋อ
เขาสามารถสืบพันธุ์ได้
อ๋อ
อ่าที่เห็นด้วยตาก็คือกุ้ง crayfish
อืมอืม
crayfish เนี่ย อ่า เขาก่อนเนี่ยเขามีการจับกุ้ง crayfish มา
อืม
ประมาณสักสามสิบตัว
ผมก่อนเลี้ยงก็เยอะนะ
ผมก็มาเลี้ยงผมมาเลี้ยงไว้ในบ่อบ่อปลาหน้าบ้านเป็นบ่อปูนเลย
อืม อืม
ไม่มีตัวเมียปนเลย
อืม
เลี้ยงไปเลี้ยงมา crayfish กลายมาเป็นตัวเมียได้ แล้วก็มีลูกเล็ก
ครับ
นะครับก็คือน่าจะใช้เป็นวิธีการเดียวกันนี้แหละครับ
อ่า อ่า ก็เป็นความรู้ครับทั่วทุกภาคของประเทศไทยนี่เลี้ยงกุ้งก้ามกรามได้หมด
ใช่
นะ
ใช่
แล้วณวันนี้นะครับมูลค่าเอาเป็นเม็ดเงินที่เคลื่อนไหวอยู่ในวงการกุ้งก้ามกรามนะ หรือกุ้งขาววานาไม้อะไรปนๆกันเนี่ย เม็ดเงินประมาณถึงแสนล้านไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่ถึงครับ
แต่หลายหมื่นล้าน
ใช่
อื
ครับยังไม่ถึงแต่ว่าผมมองผมมองไปข้างหน้าเนี่ยว่าอีกไม่เกินสามปีสูงสุดนะครับ
ม อ่ะ
ไม่เกินสามปีข้างหน้า ประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะเมืองหลวงของกุ้งก้ามกรามที่เราตั้งขึ้นมาก็คือราชบุรี
อ่าอ่า อืม
นครปฐม
อ่า
สุพรรณบุรี
อ่า
กาญจนบุรี ฉะเชิงเทรา
อืม
นะครับสี่ห้าจังหวัดเนี่ยคือเป็นเมืองหลวงของกุ้งก้ามกราม
อืมเนาะ
เพราะฉะนั้นเรามองว่าการพัฒนาแบบนี้เนี่ยในอนาคตเราจะ
อืม
ไม่ไกล
อืมอืม
นะครับเราจะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกที่สามารถผลิตก้ามกรามได้มากที่สุด
อ๋อ และสำคัญที่สุดก็คือว่าผมว่าช่วงนี้น่าจะเป็นข่าวดีและดีมากๆด้วยเพราะว่า คุณคุณประกอบลองเล่าให้ฟังนะว่าเมื่อทางการจีนเขาเปิดให้ กุ้งก้ามกรามของเราเนี่ยสามารถเข้าไปขายในบ้านเขาได้แล้ว
ครับ
อ่ามันเนื่องจากเพราะเพราะอะไรเพราะว่าคุณประกอบก็ผลักดันอยู่ใช่ไหมที่แรกอ่ะ
ใช่ครับก็จริงๆแล้ว อันนี้หลายๆเรื่องแต่ว่าสรุปสั้นๆนะนะครับถ้าถ้าถ้ายาวแล้ว
อ่า
คุณคำรณต้องมาอยู่สามวันนะ
อ่าสั้นๆ <laughs> เอาอันนี้เข้ามาดิเออ
คือ คือสั้นๆนะครับก็คือว่าก้ามกรามเราเนี่ย แต่เดิมเนี่ย เขา เดี๋ยวผมหากุ้งขาวตัว
อืม
คือสเปคเนี่ยของเราเนี่ยเลี้ยงกุ้งขาวเราเคยเคยเคยได้เป็นเบอร์หนึ่งของโลกอยู่หลายปี
อ่า
นะครับ เปลือกเขาบาง
อ่าเปิดบาง
กุ้งขาวเปลือกเขาบาง
อืม
และพอเปลือกบางเนี่ยเวลาตรวจอ่าเขาเรียกว่าสารต้องห้าม ก็คือตัวของกลุ่มของ ไนโตรฟูแรน ไนโตรฟูแรนมันจะมีองค์ประกอบก็คือมีอนุพันธ์อยู่หลายตัวอนุพันธ์ที่ก็ประกอบด้วยให้เป็นสารไนโตรฟูแรนไนโตรฟูแรนถามว่ามันอันตรายต่อคนไหมไม่เป็นอันตรายแต่ว่าเราก็เอาไว้ทานเวลาเราป่วยหมอก็ให้เราทานเหมือนกันในกลุ่มของไนโตรนะ
อืม อืม แก้อะไร
ไม่แน่ใจครับ
นะฮะ อ่า
อ่าแล้วเสร็จแล้ว ไอ้กุ้งตัวเนี้ย
อ่า
เราก็ไม่ได้ใช้สารตกค้างแต่ กุ้งขาวเนี่ยมันมีแต่มันมีน้อยไม่เกินค่ามาตรฐานแต่กุ้งที่มันเป็นเปลือกหนาทั้งหมด
อืม ครับ
หอยปู
อืมอืม
กั้งทั้งหลายจะติดตัวหนึ่งก็คือตัว
อืม
เอส อี เอ็ม นะครับเป็นอนุพันธ์ของไนโตรฟูแรน
อืม
เฉพาะเรื่องนี้เนี่ยต้องจริงๆต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณอาจารย์ดรนิติ ดรกัลยาอาจารย์ดรชลอที่ได้มาเก็บกุ้งตัวอย่างที่ฟาร์มเราแล้วก็เอาไปวิจัย
อืม
แล้วก็ทำให้ฝรั่งแล้วก็ให้ทั่วโลกได้รับรู้ว่า สิ่งนี้มันเกิดจากธรรมชาติ
อ่าอ่าอ่า
มัน มันไม่ได้เกิดจาก
ยาปฏิชีวนะ
ปฏิชีวนะ
อ่าอ่า
แล้วก็วิจัยเสร็จแล้วก็ตีแผ่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ทั่วโลก
อืม
จนทำให้ เวลาหนึ่งปีที่เราจัดการเรื่องนี้จนจบ ต้องขอขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอบคุณกรมประมงด้วย
อืม อืมอืม
นะครับจนทำให้
อืม
ทางการจีนเนี่ยก็ยอมรับเพราะว่าเขามีแต่มาตรฐานกุ้งกุ้งขาว
อ๋อ
แล้วเขาเอามาใช้กับทุกกุ้งเลย
อ๋ออ๋อ
ทุกสัตว์น้ำเลยเพราะฉะนั้นมันไม่มันไม่เป็นธรรม
อืม
นะครับผมเองผมก็เรียกร้องแล้วก็หลายคนนะครับก็เรียกร้องว่าขอให้มันเป็นกลุ่ม ประกาศไปเลยว่านี่คือกุ้งก้ามกรามสเปคที่เท่าไหร่อะไรยังไง
อืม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 
มันจะได้ยุติธรรมเพราะสรีระเขาก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อืมครับครับครับอืม
นะครับแต่ใช้มาตรฐานตัวเดียวกันทั่วโลกเนี่ยมันไม่ถูก
อืมไม่ได้
นะครับแล้วมันก็เลยการทำให้ ตัวนี้ไม่สามารถส่งออกได้พอพอตัวนี้
อืม
ในเรื่องของเซมิคาร์บาไซด์ผ่านกรมประมงเองก็เห็นเห็นว่าโอเค เกษตรกรก็ไม่ได้ใช้จริงนะครับแล้วมันเกิดจากเปลือกจริงๆจากผลการวิจัยนะครับก็เลยเอาผลการวิจัยมาแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปคุยกับทางการจีน
อืม
นะครับพอคุยกับจีนเสร็จสรรพเรียบร้อยก็เป็นข่าวดี
อืม
นะครับจีนก็รับกุ้งเรา นะครับตอนนี้ก็รับทั้งเป็นกุ้งฟรีซ
อืม
นะครับเป็นกุ้งสดฟรีซเป็นกุ้งต้มฟรีซแล้วก็ล่าสุด ไม่กี่เดือนที่ผ่านมารับเป็นกุ้งเป็นได้ด้วย
โอ้ครับ
ซึ่งในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าก้ามกรามเราเนี่ยคงส่งเป็นกุ้งเป็น
อืม
ข้อดีคือ ไม่ว่าที่ไหนเนี่ยเขาก็ยังสู้เราไม่ได้ในเรื่องของการผลิต
อืม
แล้วก็การความเข้าใจของเกษตรกรการพัฒนาอะไรต่างๆยังสู้เราไม่ได้
อืม อืมอืมอืม
นะครับนี่ผมก็ประชุม คนงานไป
อืม
นะครับว่าเดี๋ยวเราจะพัฒนาให้ได้ประมาณปกติมันได้ประมาณสองร้อย
อืม
ถึงสองร้อยห้าสิบโลไม่เกินสามร้อยโลต่อไร่ เราตั้งเป้าว่าเราจะเริ่มทำบ่อทดลอง ในในอีกประมาณสักเดือนหน้านะครับจะทำตั้งเป้า ไร่ละห้าร้อยถึงหกร้อยกิโล
อืมครับครับ
นะครับจะเริ่มทำ
เออ
อีกสักเดือนกว่าๆนี้นะครับ
ครับนี่พอทางทางการจีนเขา เขาเขารับไปอย่างเงี้ยนะฮะรับกุ้งเราแล้วมันก็ส่งผลให้ราคากระเตื้องขึ้นไหมครับ
ตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้ว ยังไม่มากเท่าไหร่
อ๋อ
เพราะว่าเกษตรกรเนี่ยยังไม่ได้ให้ความสำคัญแล้วก็บางผมว่าประมาณสัก
อืม
แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ทราบ
โอ้
นะครับ ก็ฝากรายการนี้ไปด้วย
อ่า
นะครับฝากรายการนี้ไปด้วยว่าให้เกษตรกรเนี่ยได้คำนึงถึงนะครับหนึ่งว่ากุ้งเราที่เลี้ยงเนี่ยขอให้เลี้ยงเป็นมาตรฐานนะครับแล้วก็ขอไปขึ้นทะเบียนกับกรมประมงซะ
อืม อืมอืม
นะครับหรือประมงอำเภอไปจดแจ้งนะครับไม่เกี่ยวกับไม่ต้องกลัวเรื่องภาษีนะครับไม่เกี่ยวผมจดมาผมทำมาเยอะแล้วไม่มีนะครับไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องภาษี
อืม
แล้วก็ ที่สำคัญที่สุด อย่าให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เกษตรกรจดทะเบียนแล้วแล้วก็ไปสวมสิทธิ์ของท่านแล้วก็เอาชื่อของท่านเนี่ย
อืม อ๋อ
ไปใช้สิทธิ์ในการออกใบเกิดใบตาย
อืม
นะครับ ไปทำในที่สิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้น
อืม
เราไม่รู้ นะครับเกษตรกรไม่รู้ไม่ทราบแต่พอไม่รู้ไม่ทราบแล้วพอเรื่องมันเกิดขึ้นมานั่นคือเขาเอาไปสวมสิทธิ์แล้วกุ้งใครก็ไม่รู้กลายมาเป็นกุ้งเรา
ครับ อืม
ถ้าเกิดกุ้งนั้นไปเจอสารตกค้างหรือไปมีปัญหาอะไรใดๆก็แล้วแต่เกษตรกรคนนั้นจะต้องรับผิดชอบ
อืม อืม
นะครับเหมือนกับเรา เราไม่รู้อ่ะไม่ได้เพราะทุกอย่างใช้ชื่อเราทะเบียนฟาร์มเรา
อืม
นะครับทุกอย่างเป็นเราหมดเลยแต่เราไม่เราไม่ทราบอันนี้ก็ฝากด้วยนะครับว่า
อืม
อย่าให้เขาสวมสิทธิ์
อืม
นะครับแล้วถ้าไม่สวมสิทธิ์เนี่ยความยั่งยืนมันจะนาน
ทั้ง อืม
นะครับ
ทั้งจงใจ และไม่ได้ตรงใจไม่ได้เจตนาเนาะ
ใช่ ใช่อันนี้สำคัญนะครับฝากฝากเรื่องนี้สำคัญมากปัจจุบันนะครับก็
อ่า อืมอ่าอ่า
เป็นประกอบทรัพย์ยอดแก้วนะครับเป็นเจ้าของฟาร์มประกอบฟาร์มแล้วก็เป็นนายกสมาคมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไทย นะครับแล้วก็ดูแลในพื้นที่น้ำจืดนะครับของหลายๆจังหวัดของภาคกลางไม่ใช่ว่าจะกุ้งอย่างเดียวนะครับสัตว์น้ำทุกตัวนะครับเอาไว้แก้ปัญหาแล้วก็เอาไว้ลิงก์กับทางหน่วยงานภาครัฐว่าเราเลี้ยงเราเจอปัญหาอะไรทำยังไงจะร่วมกันแก้แล้วเราก็มาประชาสัมพันธ์ให้กับกลุ่มนะครับในจังหวัดของเราข้างเคียงให้ทราบว่าเราจะต้องแก้ไขปัญหายังไงให้มันเร็วนะครับช่วยเหลือภาครัฐได้
ได้ขอขอเบอร์โทรทิ้งไว้ด้วยครับ
ครับก็ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด สาม ห้า สาม สองครับมีเบอร์เดียว
ที่นี่
สุดยอดของผู้เลี้ยงกุ้งแล้ว
สุดยอดของผู้เลี้ยงกุ้งแล้ว กุ้งมีกี่หนวดนะครับ
มีแปดหนวด
อ่ารู้หมดนะนะ
อ่าอันนี้มีถ้าถ้านับหยาบๆก็คือข้างละสามหนวด
สามหก
อ่าแล้วตรงกลางนี่หนวดที่สองจะมีขึ้นมาอีกหนึ่งหนวด
อืม อ่า แซมกันอยู่
อ่าเขาซ่อนอยู่อ่านี่นี่นี่เหมือนเรดาร์
อืม
ทุกอันต้องมี
อื ม นั่นนะ
มีทุกตัว
อ่าได้มาบางแพ เมืองราชบุรี
เมืองราชบุรี
โอ้ว่าคนที่นี่เขาเลี้ยงกุ้งกันหลาย คนชื่อประกอบด้วยนะจ๊ะพี่ชายประกอบคนนี้เชิดชายเลี้ยงกุ้งแล้วรวย แต่แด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 
แดแด แด แด
แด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 
แดแด
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง